เรือนิ่งแล้วพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพ
ร่องน้ำแดงเรือดีไม่ธรรมดาเทพนรสิงห์แปดจากเสาให้เสาเฮสวะสระบุรีโดยการควบคุมทีมงานของเสียชนิดเทพโพใบ ครั้งสุดท้ายท้ายสุดช่างออสหนองดินแดงนักระปัทมะเป็นผู้ตกแต่งทำสาวเรือลำนี้เจอกับเรือร่องน้ำน้ำเงินฝั่งคนนี้กองเรือยุทธการหรือว่ายุทธการนาวาใช้มนุษย์กบพายกองทัพเรือครับครั้งสุดท้ายท้ายสุดก็ในช่างคนเดียวกันครับออสหนองดินแดงนักระปัทมะครับคู่นี้มีความหมายเข้าเทียบทุนแล้ว แดงฝั่งกนนเทพนรสิงห์แปดแปดเสือเท่าเจ้าตำรับพยักร้ายไม่มีวันตาย
ครับ
แมวเก้าชีวิตครับเรือลำนี้เจอกับเรือยุทธการนาวาถ้าสดต้องยุทธการนาวา
ถ้าเก๋า
ต้องเทพนรสิงห์แปดแปดครับ
ครับ
จวนแล้ว
แม่
ครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ทีมงานของ
ครับ
บึงการ เว็บไซต์บึงการนะครับให้ไปรวมกันที่เวทีกลาง
ครับ
นะครับเพื่อเข้าสู่พิธีปิดการแข่งขันพร้อมกับ รับถ้วยพระราชทานนะครับแล้วก็ไทยลองบุ๊กด้วย
ออกออกมา มาแล้วโว้ยมาแล้วจ้าพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมครับเร็วทันใจไหวตาตาไม่รอช้าที่เกินไปในเมื่อกรรมการเปิดปล่อยยิงปืนขึ้นฟ้าเทวดาอยู่ไม่ได้เลยเว้ยในเมื่อร่องน้ำแต่ร่องน้ำแต่หัวนนในน้ำเทนอนสิงแปดใส่เกียร์สี่ผายวิ่งมาเจอกับเรือร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนี้น้ำยุทธการนาวายุทธการนาวาการไม่ปล่อยโชตีตลอดทะเลาะไม่เลิกเลยบนด้วยพี่ผายแรงไปยี่น้ำก็จุกกระจายตะเลิดตะเลิดต่างคนต่างผายต่างคนต่างซัดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างก็ยี่ขี่แต่กี่แต่ร่องน้ำแต่ร่องน้ำแดงในน้ำเทพตะเลิดสิงแปดผายแรงจะแสงนี้จะแสงนี้เจอยุทธการนาวายุทธการนาวาการไม่ปล่อยโชตีตลอดทะเลาะไม่เลิกเสียอาบอกกูนั่งไม่ติดแล้วโว้ย
เอาละเว้ยเอาละหวาดูสิว่าใครเป็นหมู่เป็นจ่าใครเป็นผู้ว่าไหนอำเภอระหว่างเที่ยวนี้ยุทธการนาวาชนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวแต่เที่ยวนี้ดูสิว่าเทพนรสิงห์แปดไปจะขวาใช้ได้หรือไม่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างบี้ตีน้ำกระจุยกระจายฝายฟังฝุ่นตลบกับลำน้ำดูกันแต่ไม่ออกบอกกันแต่ไม่รู้ว่าใครอยู่ใครไปตอนนี้เทพนรสิงห์แปดแปดเริ่มจะใส่เกียร์สี่บี้ไปเกียร์ห้าพาไปเกียร์หกกุ้งหอยปูปลาปลาหลดปลาไหลเทโพเทปลาปลาจาริยาหดตุแม้แต่ปลาเจโลยังหนีตะเลิดตะเลยแม้แต่พญานาคที่อยู่ในลำน้ำโขงอันนี้หนีไปอยู่บนกองไม้ขีดไฟไปแล้วมาดูสิว่าสักขีพยานหน้าที่ตรงนี้เป็นสักขีพยานว่าเทพนรสิงห์เป็นเป็นหรือว่ายุทธการนาวาจะคว้าชัย
ดูสิว่าในเที่ยวนี้ครับยุทธการนาวาอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินครับจะทำอะไรเทพนรสิงห์แปดแปดได้หรือไม่ผ่านมาประมาณสามร้อยกว่าเมตรสามร้อยกว่าเมตรยังไม่ถึงครึ่งสนามครับยุทธการนาวายุทธการนาวาอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินไล่บดไล่เบียดไล่บดไล่เบียดไล่แทรกพยายามจะแซงพยายามจะแซงเทพนรสิงห์แต่เทพนรสิงห์แปดแปดบอกว่ายอมไม่ได้ยอมไม่ได้ต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมแล้วมีการแข่งขันในเที่ยวที่สามเที่ยวนี้ดูที่ว่าดูที่ว่าใครจะกำเส้นชัยใครจะกำเส้นชัยเทพนรสิงห์แปดแปดพยายามตีไล่ตีไล่คอหัวเรือคอหัวเรือให้เสมอแต่จะเสมอได้หรือไม่ได
ต่างคนต่างผายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างเปิดน้ำขึ้นมาเอาละโว้ยหัวผายท้ายเปิดหัวผายท้ายเปิดต่างคนต่างยังไม่มีใครยอมใครดูตัวในนามของมนุษย์กบยุทธการนาวาไร่องน้ำน้ำเงินอยู่ฝั่งทางนี้ติดกับท่านผู้ชมพี่น้องชาวเรือเอาลุยดูซะใส่กันมาเต็มพิกัดอัดกันมาเต็มน้ำน้ำโขงดูซิจะยอมไม่ยอมเทพนรสิงห์แปดแปดเทพนรสิงห์แปดแปดดูซิว่าไล่บี้กันมาไล่บี้กันมาจะใส่กันทันไม่ทันไม่มี
้
เอาละโว้ยไม่รู้ว่าไฟไหม้ข้างไหนแล้วมาเทพนรสิงห์แปดแปดนำมาว่านำมาบานมาเลอะเทอะแล้วว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงภายแรงจะหนีจะรอดปลอดภัยมายุทธการนาวาบอกว่าต่างคนต่างพายต่างคนต่างมายุทธการนาวาเริ่มใส่เกียร์ใส่เกียร์ใส่เกียร์แล้วขวา
ใครยอมกันเว้ย
ว่าแล้วร่องน้ำแดงผายแรงระเบิดแต่ตอนนี้น้ำเทพนรสิงห์แปดแปดผายดียุทธการนาวาผายบี้กันมาแปดแปดยังหนีอยู่แปดแปดยังหนีอยู่ยุทธการนาวาบี้กันมาแปดแปดยุทธการแปดยุทธการ
แปดแปดยุทธการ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  พี่น้องครับตบมือให้เหลือทั้งสองลำนะครับพี่น้อง
ครับตบมือด้วยครับพี่น้องตบมือด้วยครับ
ครับกรรมการไม่รอช้า ตัดสินเรือที่อยู่ร่องน้ำแดงเทพนรสิงห์แปดแปดเป็นเรือชนะเทพนรสิงห์แปดแปดเป็นเรือชนะเป็นแชมป์ได้ไปแสนห้า ของถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในปีนี้ครับพี่น้องผู้ใหญ่เทพมีอะไรครับเชิญนะ
ครับตั้งแต่ในช่วง วันที่เก้า สิบและสิบเอ็ด